ผมดูให้ให้ด่านสองนะ พร้อมเล่นหรือเปล่า กาชากาชากูจำได้มิกุมิน <laughs> ว่าจะด่านสองลำบากอันนี้โอ้ยจะหนึ่งโอ้ <laughs> What the fuck เฮียเนี่ย <laughs> เหตุใดครับโปรดบอกผมทีครับพี่ชาย พี่ชายเอกชัยตัวอ้วยเหรอครับ <laughs> เฮ้ยเอ้ย นะ อันนี้มันทับทับกันด้วยนะไอ้เหี้ยนี่มันแปะบีมครับ ไอ้นี่แปะบีมครับฟรีดอมก็แปะบีมครับ แปะลด defense สามสิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์กูไปใช้อ้วนเมเทโอดีกว่าครับชิบหายแล้วครับ พี่ชายทำไมพี่ชายเอาแต้ม เอส พี มาลงแบบนี้ล่ะ พี่ชาย เอ้ยแต่หนึ่งจุดห้าใช้ได้ครับหนึ่งจุดห้าใช้ได้ครับหนึ่งจุดห้าใช้ได้ หนึ่งจุดห้าใช้ได้ครับอืมมันตรง tag ยาน one shot ปะเออมันตรง tag ยาน one shot นะ แต่อันนี้ผมไม่เข้าใจ <laughs> ตัวอวยหรือเปล่าเนี่ยพี่ชายครับ เนี่ยตัวอวยนะ แต่ผมคิดว่านะพี่ชายนะ เอาไปเล่นนะ อาจจะกลายเป็นหมูในอวยแทนนะพี่ชายนะสำหรับตัวนี้นะ เป็นหมูในอวยแทนชัวร์ๆครับ <laughs> ไม่เป็นไรพี่ชายมีแล้วก็เล่นไปครับ ก็ มาครับถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยแล้วนะครับ มาครับ ตามสูตรครับ ตามสูตรครับ <laughs> ตามสูตรครับอีอ่ะตามสูตรครับ นาราทีฟครับอีอ่ะนาราทีฟครับ ไหนมีฮาโร่ไหม มีคิวมีครับ ดีกว่า มาโอ้ยยังไม่มีฮาโร่ไอ้ควยเอ้ย ขอถุงเกลือเยอะๆครับแชทอีอ่ะ คนนี้เขามีเขาไปนอนเออเหลือคุณปะทูคุณปะทูยังอยู่ครับที่เป็นอัศวินนะครับ ถุงเกลือนะครับ ที่เป็นอีโมประจำช่องผมอีโมจินะ หอนาราเอาคอสโบนไปแล้วกันนะคอสโบนนะถ้าอยากได้นาราทีฟผมจัดคอสโบนนะ <laughs> อยากได้นาราทีฟใช่ไหมครับเอาคอสโบนไปแล้วกันนะเอาคอสโบนไปแทนนะ เอาคอสโบนไปแล้วกันนะนี่ เปิดอันนี้ก่อนชิมครีมอันนี้ก่อนนะเอาคอสโบนไปแล้วกันนะสำหรับพี่ชายนะคอสโบนดีกว่าอุ้ยคุณบีบิโรยังอยู่นะครับ มีอาครับเฮ้ยพี่เขาการันตีอันนี้ไปด้วยไปแล้วด้วยนะ มาครับเช็คครับ ไหนครอสโบนนะครอสโบนอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่ข้างล่างโอ้ยเพื่อนรักกันนะพี่กูเพิ่งเห็นนะว่าอยู่ติดกันเลย <laughs> คอสโบนเนี่ยนาราทีฟนะเห็นไหมครับว่าแม่งอยู่ติดกันเลยครับกากทั้งคู่อยู่ติดกันทั้งคู่ <laughs> สัตว์ ไอ้เหี้ย มาครับ ย้ายครับกูย้ายตำแหน่งครับนี่ครับย้ายตำแหน่งเลยครับ มาครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยแล้วนะสำหรับคอสโบนนะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยแล้วนะนี่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยแล้วนะ เอาคอสโบนแล้วกันนะสำหรับพี่ชายคนนี้นะคอสโบนแล้วกันนะครับมาครับ คอสโบนโอมเฮียงครับคอสโบนครับคอสโบนครับคอสโบนคอสโบนเท่านั้นครับตัวอื่นกูไม่เอาครับ <laughs> จัดไปครับ
これならいけるか。
อืมมาอย่างนี้ครับ กล่องแดงครับ ยาฮู ยาฮู เอาคอสโบนไปเลย เอาคอสโบนไปเลยแล้วกันนะพี่ชาย ไอ้เหี้ยกูขำจนน้ำมูกไหลไม่ทัน พี่ชัยกระชัยครับ โอ้ no พี่ชัย พี่ชัยกระชัย โอ้ no ไอ้เหี้ย คอสบูน โอ้ยเหี้ยขำน้ำตาไหลไอ้สัตว์ เป็นไงครับพี่ชาย พี่ชายกระชัย คุณได้คุณได้คอสโบหนึ่งดาวไปใช้เรียบร้อยแล้วนะครับยินดีด้วยครับ ได้คอนโบหนึ่งดาวไปใช้แล้วนะพี่ชายยินดีด้วย ผมอัพดาวให้เลยนะ อืม ผมอัพผมบริการอัพดาวให้ด้วยเลย
Two thousand years later.
มาครับ Double S ครับ มาครับ <laughs> ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยแล้ว หลายคนนะครับ พอเห็นผมเล่นจนชินแล้วนะครับ ผมผมเล่นเห็นเล่นจนชินแล้วครับ เขาไม่ได้เฝ้ารอดูการเล่นของผมแล้วนะครับ เฝ้ารอดูการเปิดตู้ของผมนะ <laughs> เรามาดูตัวพี่เขาก่อนนะ <coughs> narrative เลยครับ เพราะพี่เขายังไม่มี narrative ไปเล่นด่านหนึ่งนะ narrative แล้วกันนะพี่นะ อืม narrative แล้วกันเอาเราหลวงปู่มาก่อนนะครับ <laughs> หลวงปู่มาก่อนนะพี่อ่านี่เปลี่ยนนะครับ หน้าสองครับ <laughs> นี่ครับ ประมาณยังไงให้มันสวยวะ ต้องหมุนอันนี้มั้ง ต้องหมุนอันนี้หรือเปล่า อ่า หมุนอันนี้ครับ มา <coughs> ดูครับ อัปเปอร์หน้ากดอยู่ เออ ไม่มีตังเติมแล้วครับ ผมไม่มีตังเติมเปิดแล้วครับพี่ ผมไม่มีตังเติมแล้วครับ เดือนนี้นะ ผมไม่มีตังเติมแล้วครับ งบเติมเกมผมหมดแล้วครับ มาครับ รับของก่อนนะครับ มาครับ อืม มาครับ อ่า มาพอดีแล้ว เขาเตรียมพร้อม ready ครับ ready พร้อมยิงแล้วครับ นี่ กดใบเดียวก่อนนะครับ กดอันนี้คือแก้เคล็ดนะ อันนี้แล้วผมกดแก้เคล็ดให้นะ เผื่อมันได้นะ ผมได้ตัวดีๆนะ แต่อย่าหวังครับ ไอ้ใบเหี้ยนี้หวังอะไรไม่เคยได้ครับ กดไปเลยครับ ข้ามครับพี่ใหม่ เอ้ย เอ้า นานาทีฟ <laughs> เหี้ยอะไรเนี่ย เหี้ยอะไรเนี่ย ไอ้เหี้ยนี่มันตั๋วฟรีเว้ย กูกดตั๋วฟรีไอ้สัส กูกดตั๋วฟรีหนึ่งใบครับพี่เหี้ย กดตั๋วฟรีให้เขานะไอ้เหี้ยใบ ยู อาร์ ยังไม่ได้กดนะ ไอ้เหี้ยตั๋วฟรีเหี้ยไอ้เหี้ย อะไรวะเนี่ย ถ้างั้นกูต้องเน้นแล้วครับ กูต้องเน้นแล้วให้เอามาเพิ่มดาว กูต้องเน้นแล้วครับเน้นเน้นเลยเอาเพิ่มดาวครับ เพิ่มดาวครับอีกูต้องเน้นนะนี่เน้นเน้นครับกูต้องเน้นนะเพื่อเพิ่มดาวให้พี่ชายเขาครับ อ่ะ เน้นนะอีกูเน้นครับ กูต้องเน้นนะครับเพิ่มดาวเก้าเก้าเลยนะครับ <laughs> กูต้องเน้นเลย <laughs> กูต้องเน้นแล้วครับอีเอามาครับ มาเลยอีกตัวหนึ่ง ไอ้ตัวหนึ่งมันจะสุดยอดมากขอเลยตัวหนึ่ง ไฟมาครับไฟมาครับอืม หนึ่งดาวครับ หนึ่งดาวไปเลยหนึ่งดาวท้วน จัดมาครับ <laughs> จัดมาเลยครับ เชี่ย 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 ได้พร้อมดาวครับไอ้เหี้ยพร้อมดาวเลยครับ โอ้โหไอ้เหี้ย เหี้ยอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย เหี้ยอะไรวะเนี่ย เหี้ย อะไรวะเนี่ย พร้อมเล่น พร้อมเล่น ไอ้เหี้ย พร้อมเล่นเลยครับนี่เป็นไงล่ะอืม ไอ้เหี้ย <laughs> ชิงบัลลังก์ ถึงก็ <laughs> พร้อมเล่นนะกูบอกเลยครับเหี้ยพร้อมเล่น <laughs> เหี้ยไอ้นาราทีฟมาสองตัว เหี้ยจริงไอ้สัตว์ตู้เหี้ย ไปครับเพิ่มดาวก่อนนะ ขออนุญาตเพิ่มดาวก่อนนะเพิ่มดาวก่อนนะ <laughs>